ลงเบิร์ดอวยไม่อวยทางไม่ที่แรกตั้งตรงๆเพิ่นว่ามันได้น้อย ตอนตอนที่บอลนุ่นไปประสานนั่นกลางเสียกให้เบิ่งเอาเด้พ่อเอาแบบนี้แบบนี้โอเคเพิ่นว่าเอาไปเอามาตั้งขึ้นเบิดแล้วว่าแคบก็เลยได้อวยใหม่นี่ล่ะแม่มันมันมีงานอยู่งานหนึ่งที่บอลนุ่นจำได้สมัยบอลนุ่นเป็นคอนวอยใหญ่สามเทือกรรมการ ยี่สิบกว่าคนผู้นั้นก็บ่ได้ผู้นี้ก็บ่ได้โอ้โหใหญ่สามเทือเป็นว่าข่อยสิให้ นี่ล่ะมันลำบาก สู้ๆครับแม่สวนิตครับทักทายบ่าวนนท์แม่ปูแสนกล้า ขอบคุณนะครับเจ้าภาพเครื่องดื่มมืออยู่จังหวัดบุญครับแม่ปูแสนกล้าเพิ่นเป็นเจ้าภาพ ส่วนมือนี้พี่น้องร่วมกันเป็นเจ้าภาพเครื่องดื่มคอนวอย เด้อมือแรงขั้วอยู่เม่นเผาศพ นะครับเอามาตุ่มมาโฮมลูกหลานหลายๆพี่ พี่บ่าวนนท์มือนั้นลูกศิษย์แม่ แม่จำรองพักดีแมนบอแซบแซบขอบคุณหลายๆเด้อมือ สูงเนินโคราช กินลูกสิ้นเบ็ดเผ็ดแล้วยังมีน้ำเย็นๆมาให้เบานนท์ให้เจ้าลำเจ้ารวย เจ้ามังเจ้ามีไปทั้งหนาขอบคุณน้ำจิตน้ำใจขันหลายสายบ่ยาวเฮาก็บ่ได้พ้อกัน ขอบคุณครับขอบคุณค่ะลูกสิ้นขอบคุณลูกสิ้น แบ่งกับได้มาแบ่งกับอีอ้วนมันหลายบอลนก็เลยแบ่งกินกับอีอ้วนอีอ้วนมากลูกสิ้นเป็นยังนี่นะครับเอามือแรงมาแม่นะครับบัตรยี่สิบบาทบัตรยี่สิบบาทเจ้าสีท่านก็ได้บ่ท่านก็บ่ได้ว่าเพราะว่าบุญไผบุญมั่น นะครับเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยนะครับสามร้อยกว่าชีวิตทำการสมที่งานปิดทองไหว้พระเจ้าใหญ่นะครับบ้านเมืองเพียตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นอยู่ห้างนี่แหละแม่อยู่รอยต่อระหว่าง อำเภอชนบทแล้วก็อำเภอบ้านไผ่นะครับ บ่ไก่บ่ไก่มือแรงคนสิหลายฉะนั้นพี่น้องฟ้าวมาตุ่มมาเอามาเอาบุญน้ำเพลิน เดือนนี้เป็นเดือนสุดทองน้องสุดพีมีงานเดี่ยวคอม มีงานเดียวของจังหวัดขอนแก่นเจ็ดโมงเช้าเก้านาฬิกาไปอำเภอโนนสังครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเสร็จจากโนนสังก็ไปอำเภอประทายจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากนั้นลูกหลานก็เดินทางหนึ่งวันนะครับไปหาพ่อหาแม่หาพี่หาไอ้ไส้อยู่ที่ปากทางเขาเตาโลพัทยาไปพร้อมกับซอแอนอรดีนะครับห้ายี่สิบหกอยู่ที่ตลาดสมาร์ทแลนด์ครับมีพี่ใหม่พัชรีซอแอนอรดีแล้วก็หัวหน้าบอยศิริชัยนะครับ ยี่สิบเจ็ดอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์เคหะบางพีโครงการสามสี่เป็นงานบ้านไหลของพัทยาพระประแดงเพิ่นจัดนะครับมีรถน้ำสี่คันแล้วก็แจก แป้งกระป๋องพร้อมหนึ่งหมื่นกระป๋องเพิ่นว่าไปก่อนได้ก่อน ยี่สิบแปดย้ายจากตลาดกินซ่าไปอยู่ที่ชลบุรีนะครับโลตัสชลบุรี นะครับมีสี่มือสี่คืนตอนนั้นลูกหลานไปหาพ่อหาฉะนั้นเตรียมพร้อม สวัสดีแม่มน สุรินทร์ครับเป็นกำลังใจให้ใจเกินร้อยคือบอกมาบอกเพิ่นให้ชัดเจนเพิ่นว่า บอกชัดเจนแล้วแม่บอกบอกบอกเพิ่นชัดเจนแล้วตั้งขึ้นว่าปีไก่นี่หมอลำอันวง อันวงนั่นบ่ได้เลยต้นผักขี้เหล็กต้นนี้เพิ่นว่าก็เลยว่าโอ้ยพ่อหมอลำวงใหญ่เด้พ่อบ่แม่นหมอลำน้อยจังซี่ล่ะเนาะ ใหญ่คักใหญ่แน่เพิ่นว่าป๊าดเพิ่นว่า